สวัสดีครับ ผมคิมพารวย เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับก็ให้เด่นสามนะครับก็เข้าอยู่นะครับในรอบปกตินะครับหกสามนะครับ สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ วันนี้นะครับก็มาชมนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดหนึ่งนะครับ เน้นหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ เลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวก็มีนะครับศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเก้านะครับ สำหรับเลขชุดสามตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หกหกหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เน้นนะครับวิ่งลูดหนึ่งนะครับสำหรับนอยวันนี้นะครับ ครับผมแอดมินก็จะทวนให้อีกรอบนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเก้านะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หกหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้านะครับเน้นวิ่งลูดหนึ่งนะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ